แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ พระโกศัยเจติยารักษ์ ดร.มอบเงิน หนึ่งแสน สมทบซื้อที่ดินโรงพยาบาลวังชิ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา พระโกศัยเจติยารักษ์ ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ พร้อมกับพุทธศาสนิกชนมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท สมทบทุนในการจัดซื้อที่ดินให้กับโรงพยาบาลวังชิ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปี ของพระโกศัยเจติยารักษ์ ดร โดยมีพระครูวิจิตรธรรมสาธก เจ้าคณะอำเภอวังชิ้น เจ้าอาวาสวัดสัมฤทธิบูรณ์เป็นผู้รับมอบ ในการนี้แม่เป็งเชิดชู บ้านไร่หลวง ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ร่วมบริจาค หนึ่ง ตารางเมตร จำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮร่วมมอบเงินสมทบอีกด้วยค่ะ โดยพุทธศาสนิกชนท่านใดสนใจร่วมทำบุญสมทบซื้อที่ดินได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สาม สอง ห้า เจ็ด ชื่อวัดสัมฤทธิบูรณ์ ซื้อที่ดินมอบให้โรงพยาบาลวังชิ้น หรือสามารถติดต่อวัด ส่วนราชการ รพสตทุกแห่ง และที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกแห่งในอำเภอวังชิ้นค่ะ
ตลอดกาลนานเทอญ